อืม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ebi G นะฮะผมก็ตอนนี้อยู่กับผมเนาะคราวนี้เดี๋ยวผมก็จะมาแกะกล่องนะครับผมพอดีสั่งกล่องมาสองกล่องนะครับผมก่อนที่เราจะไปพูดถึงการแกะกล่องนะครับผมนี่เรามาดู setup โต๊ะคอมของผมก่อนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะคอมของผมนะที่ผมเล่นเกมหรือทำอะไรทำงานอะไรตลอดนะฮะเอ่ออย่าไปดูสายมันนะขอดู setup เนาะตอนนี้จะเป็นจอสองจอนะครับผมเป็นเมาส์เอ้ยเป็นคีย์บอร์ดเป็นเมาส์ ล็อกชิปหาย <laughs> ไม่ไม่อยากถ่ายเลยเขิน ซึ่งไอสิ่งที่ผมสั่งมาเนี่ยสั่งมานี่บางคนก็น่าจะสังเกตเห็นได้แล้วแหละนะกับไอของของที่ผมสั่งมาไอตรงด้านหน้าเนี่ยมันมีอะไรผิดแปลกไปเห็นไหมข้างๆนี้ มึง มึงมึงเกิดประเด็นมึงเกิดประเด็นอย่างหนึ่งให้ทำให้กูต้องเสียเงิน <laughs> นี่เห็นจอก็น่าจะรู้แล้วแหละนะสภาพว่าเป็นยังไงดูดิ ดู ดูเมาส์กูดู ดูเมาส์ผมอ่านี่ แม่งเมาส์กูแยกร่างได้ นี่ นี่ เนี่ยให้ให้ให้เห็น ซึ่งนี่แหละมันคือปัญหาที่ผมต้องซื้อจอมันคือจอฮะไอ้ข้างล่างเนี่ยมันคือจอ อีกกล่องข้างบนนี่คืออะไรก็อันนี้ไม่ต้องพูดความอะไรมากบอกเลยแล้วกันนะผมมันคือเมาส์นะครับผมเมาส์เนี่ยเป็นเมาส์เกรดดีหน่อยนะครับผมที่ผมสั่งซื้อมาเพราะในชีวิตผมเนี่ยที่ผ่านมานะตัวผมเองนะผมไม่เคยใช้เมาส์ระดับเกรดดีๆเลยอันนี้ก็คือเมาส์ที่ผมคิดว่ามันใช้ได้นะครับผมนี่ Logitech นะครับผมก็เป็นแบรนด์ดีเลยแหละแบรนด์ดีเลยแหละแต่แค่แบบ ดูดิสภาพอะ <laughs> ในชีวิตผมอะก็วนอยู่แค่ Augere Logitech อะไรแค่นั้นแหละนะไปแบรนด์สูงๆไม่เคยได้ไม่ใช่หรอกไม่ใช่แบรนด์สูงๆอันนี้ก็แบรนด์สูงแต่แค่แบบไปเกรดสูงๆอ่ะเออแบบเกรดแบบโอ้โหห้าหกเจ็ดร้อยเนี่ยไม่เคยผมก็เลยสั่งเมาส์มาไง เมาส์กันนะ มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนกันนะสองอย่างนี้ <laughs> เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่ามานะเดี๋ยวผมก็จะขอจัดแจงตรงนี้ก่อนนะครับผมมาเดี๋ยวมาตั้งกล้องแป๊บ อืม อืมแบบนี้ ฉัน อืม โอ้ยเชี่ย โหลืมบอกไปสายสายถักนะ อืม อื้อหือโอ้โห อือหือ มีถาดด้วย ฐานรองเหรอ ผมต้องสนไหมนี่ ไม่อะ อะไรวะนี่ เอช ดี เอ็ม ไอ เหรอ ควรใช้ไหมนี่ ไม่อะ ไปเริ่มประกอบกันเลยดีกว่า การเปลี่ยนจอก็ไม่มีอะไรมากครับผม ผมก็ทำการถอดจอทั้งสองจอเนาะ แล้วก็จะเอาจอแรกที่ผมใช้อยู่มาเป็นจอสอง แล้วก็เอาจอใหม่มาเป็นจอแรกนะครับผม หรือเอาง่ายๆก็คือเป็นจอหลักนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นการถอดอะแดปเตอร์นะครับผม ก็เดินสายเรียบร้อยนะครับผม เอามาไว้ที่ขาแรก แล้วก็เอาอะแดปเตอร์ที่จอแรกนะครับผมมาไว้ที่ขาสองแทน อันนี้ก็จะเป็นการถอดไอตัวจับของจอเนาะ เอาอันเก่าออกไปนะครับผม แล้วก็เอาจอใหม่มาใส่ให้เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็นการที่ผมใส่ผิดพลาดไปหน่อยนะ ใส่สามอันนะครับผม นะตรงนี้เราก็จัดรูปทรงนะผมเอาจริงๆเราก็ใส่ไปก่อนนะว่าเออมันจะได้เป็นยังไง สเกลตรงจอมันเท่ากันหรือเปล่านะไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นการ มัดอะแดปเตอร์นะครับผมกับ cable tie นะครับผมก็ให้มันยึดกับขาเนาะให้มันจัดสวยๆอ่ะ ไม่ให้สายมันโผล่มานะครับผมอันนี้ก็เป็นจอแรกเนาะจะเห็นได้ว่าจอแรกเนี่ยมันจะเตี้ยกว่าจอสองนิดนึงนะผมแต่อันนี้ผมก็ไม่ซีเรียสอะไรมากนะครับผม ซึ่งพอผมเสียบสายมาเปิดจอปุ๊บ โอ้โหเชี่ย ณจุดตรงนี้ผมก็ต้องไปหาการตั้งค่าให้สีสองจอเนี่ยให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุด ก็ตั้งค่าแบบงูปลาปลาไปจัดตรงไหนได้ก็จัดไปนะผมจนตั้งค่าได้ก็ประมาณที่ ตัวเองใช้ได้อะอะดูว่าดีที่สุดแล้วแหละ ก็เป็นว่า setting อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาที่แบบใกล้เคียงมากที่สุดนะครับผมก็จะเป็นนี่แบบนี้เลย แต่ทำไมกูความรู้สึกว่าทำไมตัวตัวจอนี้มันยาวกว่าวะ นะก็อันนี้ผมก็ได้ตั้งนะผมก็ถ้าว่าดูจริงๆนะผมอันนี้ก็คือหกสิบเนาะหกสิบเฮิร์ตซ์นะครับผมกับอันนี้หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์นะครับผมก็จะลื่นไหลกว่านะครับผมเอาเอาง่ายๆเมื่อกี้ที่ผมเปิดนี่ เห็นไหม ลื่นไหลกว่าเนาะกับอันนี้อ่าสังเกตเห็นปะเห็นชัดปะไม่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 ชัดหรออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อันนี้จะลื่นไหลกว่านะครับผมก็แต่ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะเออตรงนี้มันก็ต่างกันนิดนึงเนาะเมื่อกี้ไอ้ตัวนี้จะต่ำใช่ไหมไอ้จอนี้จะสูงนะครับผมแต่ตอนนี้ไอ้ตรงนี้สูงแล้วนะอันนี้ต่ำนะครับผมก็ถือว่า ก็ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรนะหน้าจอมันต่างกันอยู่แล้วนะผมแล้วก็ผมก็ไปเปรียบเทียบด้านหลังผิดนะครับผมก็ถือว่าผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะทำแบบ มีชั้นวางของนะผมแล้วก็แต่งนะครับผมก็ เป็นยังไงกันบ้างครับอันนี้ก็เป็น setup นะผมห้องผมที่ผมเล่นเกมหรืออะไรเนี่ยก็ได้ประมาณนี้นะผมก็เป็นการอัปเดตแล้วกันนะผมอัปเดตห้องนะครับผมว่าเออผมทำอะไรไปบ้างก็มีประมาณนี้ครับผมไม่มีอะไรมากนะผมก็จะเป็น setup ที่ผมเล่นเกมทั่วไปก็เดี๋ยวก็จะมีแน่เลยนะผมไม่ใช่แค่จัดคอมอย่างเดียวแม่งกูจัดห้องด้วย นี่สภาพห้องโหไม่อยากถ่ายเลยไอ้ตรงนี้โหดูกองดิโอ้โหไม่อยากถ่ายอุ้ยไม่อยากถ่าย แต่ก็เอาเป็นว่าอ่ะตอนนี้มีเงินแล้วครับผมมีเงินแล้วนะผมก็ถ้าไม่มีเงินก็ไม่มีคลิปแบบนี้ฮะก็มีเงินก็เลยมีคลิปแบบนี้ซื้อเมาส์ซื้อจอนะผมก็จอแบบเอาพอกินพอใช้นะผมใช้ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ เอาละฮะก็มีประมาณนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากหรอกให้ดูเฉยๆนะครับผมเพราะว่าชีวิตตัวเองแบบ นะได้จอได้ได้เมาส์ใหม่ก็ดีใจชิบหายแล้วแค่นี้นะครับผม เอาละฮะหากใครชอบนะก็สามารถกดไลค์กดถูกใจนะผมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็ก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้งนะครับผมก็น่าจะจบเพียงแค่นี้แหละฮะผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ